สวัสดีครับนักเรียนชั้นป สาม นะครับวันนี้ วิชาสุขศึกษานะครับ เราจะเรียนกันเรื่อง การล่วงละเมิดทางเพศ นักเรียนเคยได้ยินมาก่อนไหมครับว่าการล่วงละเมิดทางเพศนั้นหมายถึงอะไร และเนื้อหาการเรียนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับเราไป เรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นป สาม วันนี้นะครับเราจะเรียนกันเรื่อง การล่วงละเมิดทางเพศ นักเรียนเคยได้ยินคำนี้มาก่อนไหมครับว่าการล่วงละเมิดทางเพศนั้นหมายถึงอะไร ซึ่งการล่วงละเมิด ทางเพศนั้นนะครับหมายถึง การกระทำนะครับหรือการพูดเกี่ยวกับ เรื่องทางเพศ ที่มีการ ลามกหรือการอนาจาร หรือการแสดงออกทางเพศต่อผู้อื่น โดยบุคคลนั้นไม่ยินยอม เช่น นะครับไม่ยินยอมนะครับเช่น ใช้คำพูดหรือสายตา นะครับที่เป็น คนทะเล้นที่เป็นคนมองแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัย กอดจูบลูบคำนะครับหรือแม้กระทั่งข่มขืน การบังคับขืนใจนะครับ หรือแม้กระทั่งใช้กำลังบังคับข่มขู่ สิ่งเหล่านี้นะฮะเขาเรียกว่าการล่อลวงให้มีเพศสัมพันธ์ เหมือนกันนะครับสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าการล่วงละเมิดทางเพศนั่นเอง นะครับ ทีนี้เรามีสิทธิในร่างกายเรานะครับเด็กทุกคนย่อมมีสิทธิในร่างกายเรานะครับ นะ ย่อม เป็นเจ้าของชีวิตจิตใจของตัวเองนะครับ ซึ่งวันนี้ นะครับคุณครูจะมาบอกว่าการที่เรามีสิทธิในร่างกายของตนเองนั้น นะเราจะให้ใครมากอดจูบลูบคลำก็ได้หรือ จะไม่ให้ใครมา จับเนื้อต้องตัวเราก็ได้ ครับ นั่นเขาเรียกว่าการสัมผัสที่ไม่ดี นะฮะการสัมผัสที่ไม่ดีนั่นคือการ สัมผัสที่เราไม่ต้องการ ซึ่งก็ตรงกันข้ามกับการสัมผัสที่ดีเป็นสิ่งที่เรายินยอม เราให้ความต้องการ การสัมผัสที่ไม่ดีนะครับหรือ สัมผัสที่เราไม่ต้องการ เป็นสัมผัสหรือการอยู่ใกล้ กันมากเกินไปจนทำให้เรานั้นเกิดความอึดอัด นะครับ เพราะทำให้เรานั้นนะครับไม่ทันตั้งตัว หรือแม้กระทั่งไม่มีการขออนุญาตเราก่อน หรือการสัมผัสบางส่วนในร่างกายเรา เช่นการสัมผัสอวัยวะเพศการสัมผัสก้นหรือหน้าอก สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าการสัมผัสที่ไม่ดีนะครับ การสัมผัสที่ดีนะครับนั่นก็หมายถึง เป็นการสัมผัส ภายนอกร่างกายโดยที่เราเต็มใจ ยกตัวอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่กอดเรานะครับ หรือคุณพ่อคุณแม่ลูบหัวเรา หรือแม้กระทั่งคุณลุงคุณป้าจะมาหอมแก้มเราก็ ขออนุญาตหรือถามความคิดเห็นเราก่อนว่าเราเต็มใจหรือไม่ นะครับและวันนี้นะครับเราก็ เรียนกันในเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็สิทธิในร่างกายของเรา ที่จะให้ใครมาสัมผัสที่ดีหรือ สัมผัสที่ไม่ดีกับเรานะครับ สำหรับงานนะครับให้นักเรียนนั้นทำ mind mapping นะครับเรื่องพฤติกรรมต่างๆนะให้เรียนยกตัวอย่างสัมผัสที่ดีกับสัมผัสที่ไม่ดี จะมากกว่าในหนังสือหรือนักเรียนมีประสบการณ์ นะครับที่ไม่ได้อยู่ในหนังสือเพิ่มเติมก็ได้นะครับ หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะทำกันได้นะครับ ตกแต่งระบายสีให้สวยงามเลยนะครับถ้าคนไหนทำไม่ได้หรือ ต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถโทรศัพท์มาสอบถามคุณครูได้นะครับเอาไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ